สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อุ๋มมาอยู่ที่ไหนดูซิ ทันชันจ้าโนนที่นี่คือสำนักงานที่ดินสาขาคลองหลวงค่ะ วันนี้อุ๋มมาทำอะไร เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ นี่เลยค่ะ ทัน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  ซื้อคอนโดหนึ่งห้อง ไม่ได้ซื้อเองนะคะ เปล่านะคะ แต่ว่าเรามาเป็นตัวแทนให้กับทางผู้ซื้อนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นยุคที่แบบว่า ห้าจี หกจี ทุกอย่างมันไว มันต้องเร็วนะ หมดยุคไปแล้ว ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ตอนนี้คือปลาที่ไวเนี่ยกินปลาช้าอุ้ยอ้ายนะคะ ซึ่งตอนนี้เราขายคอนโดไปอ่าหนึ่งห้องนะคะ ก็เป็นหน้าที่นะคะ ตัวแทนให้กับทางผู้ซื้อ โดยผู้ซื้อเนี่ยไม่ต้องมานะคะ ทำหน้าที่คือผู้ซื้อจ่ายเงินให้เรา เราเองทำหน้าที่ให้ทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกเลยนะ จนมาถึงนี่ ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง แล้วก็ ผู้ซื้อหรือว่าเจ้าของใหม่เนี่ยก็ได้โฉนดไปเลย ทุกอย่างทำแบบโปร่งใสตรงไปตรงมา เอกสารที่โอรับมาไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นของลูกค้าโอนะ เป็นความลับทุกชิ้นนะคะ เก็บให้อย่างดี เอกสารบางทีโอจะขอเผื่อมา ทุกคนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลกันนะ ถ้าหากคุณนะคะ ได้มาใช้บริการกับโอนะ โอจะดูแลให้เป็นอย่างดี ทุกอย่างเจ้าของก็ให้โอมาไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ เซ็นมาให้เป็นอย่างดีเลย รวมถึงหนังสือมอบอำนาจต่างๆ ที่โอสามารถจัดการและทำแทนได้ ซึ่งก็เนี่ยค่ะทำให้เสร็จเรียบร้อย ได้คอนโดมาหนึ่งห้องนะคะ ลูกค้าของโอ พร้อมกับทะเบียนบ้านค่ะ นี่เห็นไหม อันเนี้ยเงินได้มาแล้วนะคะ เอกสารตอนนี้ก็ครบเป็นชื่อเจ้าของใหม่เรียบร้อยแล้ว สถานีต่อไปคือหน้าที่ของเราก็เอาไปให้กับทางผู้ซื้อนะคะ ทุกการทำงานของโอเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินทางมานะ สามารถที่จะให้โอเนี่ย บริการดูแลให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นบริการก่อนขายหรือหลังการขายโอก็ดูแลให้ทุกคนนะคะ สบายใจหายห่วงได้ถ้าเจอโอนะ ไม่โกงไม่กินไม่บวกไม่เพิ่มไม่เทินราคา แม้แต่บาทเดียวยืนยันทุกคลิปโอรับเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่านายหน้าเท่านั้นนะคะ แต่ใครที่โกงเงินโอคนนั้นก็รับคำไปแล้วกันเนาะ โอทำดีกับทุกคนแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมแบบนี้นะคะ แต่คนที่โกงเงินโอเนี่ยคือคนที่แบบว่าใจร้ายมากๆแล้วใช้ไม่ได้มากๆเลยนะ โอเคทุกคนวันนี้ก็มาบอกมาเล่าเรื่องนะคะ ว่าโอเนี่ยบริการให้ทุกคนทุกระดับแบบประทับใจเลยจะซื้อจะขายไม่ต้องมาเอง ไว้วานให้โอทำให้ได้นะคะ